สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ หลังเท้าล้วนเจอหัวล้วนครับ ดีดีหลังเท้าล่างอย่างเดียวครับส่วนเจ้าแซกหัวอย่างเดียวครับ แซกทหารเรือครับดีดี้บะขามเสิร์ฟไปซ้ายนะครับส่วนแซก เสิร์ฟไปขวาดูหลังเท้าดีดี้ครับ โอ้โห ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ คือ เกมนี้ชิงเงินรางวัลถึง หกหมื่น นะครับ ดูผ่านหัวเจ้าแซกไม่ได้ครับ แต้มสองต่อศูนย์ครับแซกเสิร์ฟ ดีดี้เปิดลูกแรกไม่ดีครับมีโอกาสโดนครับเปิดลูกแรกไม่ดีแบบนี้ครับ โอ้โหเจ้าแซกมงสวนออกครับ ศูนย์ต่อสอง เอาละครับดีดี้เสิร์ฟซ้ายได้ดีครับ หนึ่งต่อสอง เอาละครับดีดี้เสิร์ฟได้ดีครับ สองเท่าครับ โอ้โหเจ้าแซกสวนลูกเดียวได้ดีครับ นะครับแต้มสองเท่าแซกเสิร์ฟ ดีดี แซกสวนมาครับ โอ้โหจังหวะวางหลังเท้าลูกนี้ดีดีไม่ข้ามครับ สามต่อสองแซกเสิร์ฟครับ โอ้โหจังหวะวางหลังเท้าดีดี แต่น้ำหนักขาดไปนิดเดียวครับ สี่ต่อสองแซกเสิร์ฟไล่ขวา อ๋อแล้วครับเจ้าแซกจ้องจะสวนอยู่แล้วครับ โอเคครับน้องต้องครับ แซกเสิร์ฟไล่ซ้ายดีดีมีเซครับ ยังอยู่สวนมาครับดีดียังอยู่ โอ้โหจังหวะชิปข้ามหัวสวยงามครับ สองต่อห้าครับ แซกสวนครับ แต่ชิงจังหวะเล่นได้ดีครับ ห้าต่อสองครับแซกเสิร์ฟ ดีดีเปิดหลังเท้าซ้ายหลังเท้าซ้ายอีกทีครับ หยอด แซกมุดไม่ทันเลยครับลูกนี้ครับ สองต่อห้าดีดีเสิร์ฟ แซกเปิดหัวได้ครับ โบกออกไปเยอะครับ สามต่อห้าครับดีดีเสิร์ฟ โอ้โหพลิกเน็ตดีครับ แต่เกมนี้น่าจะจบไวครับ แชร์ให้แล้วครับขอบคุณมากๆครับน้องต้องครับ สี่ต่อห้า ดีดี้เปิดหลังเท้าซ้ายไม่อยู่ครับ แซกทหารเรือเสิร์ฟ ดีดี้เปิดลูกแรกได้สวยครับ โอ้โหเจ้าแซกใจร้อนไปครับ คู่นี้ชิงเงินรางวัลอยู่ที่หกหมื่นนะครับ แล้วครับ สี่ต่อห้าแซกเปิดลูกแรกสวยลูกสอง ยังโหม่งหลอกได้ดีครับ เห็นพงมาอยู่เลยแต้มห้าต่อสี่ครับดีได้เปิดหลังเท้าซ้าย แหมชิปข้ามหัวได้ดีครับ สี่ต่อห้าดีดีเสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟหยอดซ้ายดีมากครับ แต้มอยู่ที่ห้าเท่าครับดีดีเสิร์ฟซ้าย แซกยังเปิดได้สวยครับลากห่าง ดีดีเปิดง่ายๆครับ โอ้โหเจ้าแซกมุดไม่ทันแล้วครับ หกต่อห้าครับดีดีขึ้นนำแล้วครับ เอาเจ้าแซกสวนมาอย่างนี้ โดนดีครับ ใจร้อนครับเจ้าแซกครับ เจ็ดต่อห้าดีดีเสิร์ฟซ้าย ลูกออกไปนิดเดียวครับ ห้าต่อเจ็ดแซกเสิร์ฟ แต่ดีดียังเล่นแบบชิวๆครับ เหลี่ยมนี้แซกเสิร์ฟขาขวานะครับข้างถนัดครับส่วนดีดีเสิร์ฟแปรซ้ายนะครับข้างไม่ถนัดนะครับ หกต่อเจ็ด ดีดีหยอดครับ ดีดีหยอดอีกทีโอ้โห เนียนจริงๆครับดีดีครับ เจ็ดต่อหกดีดีเสิร์ฟ แซกเปิดลูกแรกได้สวยครับ ยังโหม่งข้ามหัวได้ดีครับ ดีดีเปิดหลังเท้าซ้าย ยอด ยังอยู่ครับดีดียังเปิดได้ ยอดเนียนๆครับได้แค่สวนครับตอนนี้ครับ โอ้โห เนียนจริงๆครับ แปรแอดมินยังไม่เท่าดีดีเลยครับ ทำไมเนียนขนาดนี้ครับ คู่นี้ชิงเงินรางวัลอยู่ที่หกหมื่นนะครับ ดีดีเสิร์ฟแปรซ้ายลูกออกครับ หกต่อเจ็ดครับแซกเสิร์ฟดีดีเปิดสบาย ยิงหลังครับโอ้โหพอเจ้าแซกมุดขึ้นหน้ายิงหลังครับ เก๋าจริงๆครับดีดีครับ เจ็ดต่อหกดีดีเสิร์ฟ แซก ยังอยู่หรือเปล่าไม่อยู่แล้วครับ แปดต่อหก หกต่อแปดครับแซกเสิร์ฟ ดีดี้เปิดหลังเท้าซ้ายเนียนๆครับไปไหนครับ หยอดไม่ข้ามครับเจ็ดต่อแปดครับ ยังสูสีกันอยู่ครับ เจ็ดต่อแปดแซกเสิร์ฟ ดีดี้ยังเปิดหลังเท้าซ้ายได้ครับ หยอดมาแซกสวนโอ้ลูกออกข้างไปครับครับแปดต่อเจ็ด แซก control ลูกไปหน้าครับ ดีดี้รับง่ายๆครับหลังเท้าซ้ายโอ้ โชว์เลยครับลูกนี้ครับหลังเท้าซ้ายคืนหลังเลยครับ เก้าต่อเจ็ดดีดี้เสิร์ฟ ดีดี้ยังอยู่ครับเนียนๆครับอุ้ยไม่ข้ามครับ เจ็ดต่อเก้าครับแซกเสิร์ฟ ดูครับจังหวะรับลูกแรกของดีดี้ครับเนียนจริงๆครับ จังหวะหยอดของดีดี้เจ้าแซกนี่มีโอกาสได้แค่สวนครับ เก้าต่อเจ็ดดีดี้เสิร์ฟ โอ้โหเจ้าแซกหลงทางครับ ดีดี้บะขามเสิร์ฟ ดีดี้ยังเปิดหลังเท้าซ้ายได้เนียนๆครับ โอ้โหเตะยัดพลิกเน็ตลงพอดีครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ ดีดี้เสิร์ฟหยอด แซกล้นมาดีดี้สวนหลังครับแซกถอยทันครับ เอาไปใหม่ เจ็ดต่อสิบเอ็ดแซกเสิร์ฟ โป่งหลังครับ เอาดีดีมีแตกให้เห็นเหมือนกันครับ แปดต่อสิบเอ็ด ดีดีเปิดหลังเท้าซ้าย หยอดครับแซกได้แค่สวนครับ ดีดียังอยู่ยังไม่เสียนะครับ หยอดมาอีกทีแซกสวนอีกทียังอยู่ครับหลังเท้าซ้าย โอ้โหน้ำหนักพลาดไปนิดเดียวครับ สวัสดีครับเก้าต่อสิบเอ็ด อ้าวดีดีแตกอีกแล้วครับ สิบต่อสิบเอ็ดครับ แซกเสิร์ฟโป่งหลังอีกที ดีดีเปิดมีเซครับ เอาพลิกเน็ตโอ้โหโชคดีของดีดีครับ แต่จังหวะลูกนี้หลังเท้าอยู่ ด้านหลังวงกลมครับ สิบเอ็ดต่อสิบดีดีเสิร์ฟ แซกเปิดไม่ดีเท่าไหร่ control ไป หยอดดีดีเปิดได้ครับ ลูกนี้มันชิดเน็ตครับ โป่งหลังอีกรอบครับดีดีเปิดไม่ดีครับ ดูเหมือนเจ้าแซกเริ่มเห็นจุดของดีดี้แล้วครับ สิบเอ็ดต่อสิบครับดีดี้เสิร์ฟ โอ้โหลูกออกครับเจ้าแซกหลงทางแล้วครับ สิบต่อสิบเอ็ด โป่งหลังอีกรอบ อ้าวดีดี้แตกอีกแล้วครับสิบเอ็ดเท่าครับ ขานอกกลับมาเดือดอีกครั้งครับ บทจะแตกก็แตกง่ายๆครับดีดี้ครับ แซกเสิร์ฟโป่งหลังอีกทีดีดีเปิดได้สวยแล้วครับ ยิงหลังแซกยังทันยังทันยังอยู่ครับดีดีรับหลังเท้าลูกแรกไม่ดีครับ ลูกสองแกมาก่อนแซกสวนยังอยู่ ยังอยู่ ดีดียังไงข้ามหัวแซกเปิดยังไงแซก ดีดียังอยู่ หยอดอีกทีไม่ข้ามครับเอาแล้วครับเราแซกขึ้นแท่นแล้วครับ เป็นงานยากของดีดี้แล้วครับ โป่งหลังดีดี้รับลูกแรกสวยแล้วครับ โอ้โหไม่อยากจะดูเลยครับตรงนี้ครับ อ้าวจบเกมครับพลิกนรกครับ สรุปผลการแข่งขันครับแซกทหารเรือครับเอาชนะดีดี้ไปได้ด้วยสกอร์สิบสองเอ้ยสิบสามต่อสิบเอ็ดครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่อง YouTube นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันรอบดึกครับ ผมขอตัดไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ